สวัสดีครับวันนี้มาพบกันที่วังกกกอก สถานที่เดิมของเขาวันนี้เจ้าของสวนเนี่ยมันมาอนุขออนุญาตแล้วขออนุญาตเจ้าของสวนแล้ว
สวัสดีครับ
นี่
แฟนว่างกกอกครับ เชิญนะครับเด้อ
ครับผมอันนี้คือเจ้าของสวนนะครับอ่า
เจ้าของสวนครับเจ้าของสวน
มื้อนั้นมื้อนั้นเจ้าของสวนบ่อยู่นะครับผม
ลากปลา
เมื่อมาลักป่า <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตแล้ว เจ้าของสวนบอกว่าป่าอยู่สานีนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ ผม ปลาบึกก็ยังมีเด้อ มื้อนี้เมนูพิเศษครับมื้อ เมนูพิเศษเฮาหยัง
ลาบปลาบึกซื้อมาได้ห่างเลย
เอา เดี๋ยวไปบอกเพิ่นไหมล่ะ เว้ย
ถือนี่ครับนี่นี่ไม่ต้องถือนี่ นี่ถือนี่สองอย่างนี่
เอาลาบปลาบึก
นี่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  ปลาบึกกันเนี่ยปลาบึกกันเนี่ย
แต่เอามาให้ให้ผู้ชมเบิ่งก่อนแหน่ว่าลาบปลาบึกเป็นจังได
Okay.
โอ้บ่ธรรมดาเด้อครับมื้อนี้
เอาไว้จับบัว
ใส่สำนีพอแซ่บ
อืมมื้อนี้นะครับ เมนูพิเศษนะครับเนาะ
อันนี้อันนี้เสริมเสริม
เมนูเสริมบ่ครับเนี่ย
อืมผัดหมี่ผัดหง
อีสานแท้เนาะครับ ผัดหมี่ขาดบ่ได้นะครับ
มันเป็นงานครับเด้องานสวนคนลงหน้า
<laughs> เอา นอนหลับคักแท้นี่แหมไอ้หนุ่มแขนร้ายแหม
สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ
โอ้บอกไทยด้วยหนุ่มแขนเอาโทรศัพท์ตก
ไอโฟน สิบสาม
ไอโฟนยี่สิบสาม
ไอ้หนุ่มแขนลายมื้อนี้อยากกินหยัง
มื้อนี้ ว่าอยากกินหยังครับ แห้งเราครับ ขึ้นหนัก
ลอยหลายเนาะ เอาเดี๋ยวเฮ็ดเมนูแล้วอยากกินน้ำบ่ให้กินน้ำเด้คันวางซั่น
บ่กินก็ได้ครับ
โอ้ยเป็นแต่เสียดายเนาะครับเนาะบ่กินเมนูอันปลาบึก
โสดด้วยครับผมโสด
โสดนะครับผมโสด
ไปถามเนาะนี่เนาะ
ตายอยู่ของ
Okay.
ใช่สดๆร้อนๆครับบังหันปลาบูเสื้อไผ่ครับบ่เคยพอจักเทียอยู่ในสา ผมจะเห็นไอ้ว่าเจตนาว่าสิเอาปลาดุก มันได้ปลาบูปลาบูกับปลาบูอ่ะจี้ใส่เกลือ นี่ก็ปลาแดกบองครับ
แต่แซ่บเนาะเมนูนี้บ่ค่อยได้กินนะครับนี่
โอ้ของหายากครับ
แม่นครับผม
ใส่ลงมาใส่บูเนี่ย
เริ่มให้นะให้น้ำสางเขาบ่ค่อยมีเด้ตรงแม่น้ำหนองใหญ่ๆเนาะปลาบูเนาะ
ผมใส่ปืนมาจากแม่น้ำมูลมึงส่งเหรอ
มาไก่เลย
เดินทางไกลเมื่อนี้
<laughs> ติดตามครับผม มื้อนี้ก็มีแต่เซียนเนาะครับมื้อนี้เป็นมื้อรวมรวมเซียนตัว เซียนตกปลา อันนี้ก็เซียนไอครับ เอาไอ
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง
เซียนไอก็สิไปทหารแล้วเด้อครับเด้อเป็นทหารเนาะ
ของชาติด้วยเนี่ย
รั้วของชาติ
นี่ละผู้ที่ผู้ที่ไปล่างเลือดดำน้ำเขาเถอะ
วางได้ก่อปัญหาปัญหาคือหยังก่อตอนนี้
เรือดำน้ำจะไปเฮ็ดหยังก่อนกับเรือดำน้ำอ่ะ
บ่แม่นบ่เว้าเรื่อง <laughs> หมายถึงว่า
เยี่ยปั่นปติดครับเยี่ยปั่นปติด
พัดหนึ่งกับพัดสองก็
พัดสองครับ
พัดสองนี่นะครับผู้สิไปล่างเลียดน้ำน้ำอ่ะ พอสั่งมาแล้วขาดคนเรือล้างล้างเรือน้ำของบิ๊กตู่บิ๊กตู่บิ๊กตู่เลยสิลงไปเรือล้างเรือน้ำ
โอ้เข้าไปนี่มีอำนาจเล่นเนาะเนี่ยเนาะ เนี่ยผสมอย่างเนี้ยนี่ครับเนี่ยบอกพี่น้องแน่นี่
พี่ผมผสม มีขนมปังกับหัวอาหารป่าครับเนี่ย
แต่โอ้ยมีแต่ของดีๆแต่มันยังบ่กินอยู่ ต่อไปที่ได้บ้านแหเอาละอยู่นี่ เดี๋ยวเฮ็ดอาหารกันดีกว่านะครับเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาเอ่ออุปกรณ์ก็บ่ได้ครบบ่ได้พร้อมเนาะก็แก้ไขกันไปครับ แก้ขัดแก้ขัด อันนี้เป็นปลาบึกนะครับ เมนูที่เฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นไอ้เครื่องปรุงเนาะ ย่างอันนี้ก่อนเลยครับเมนูแรกครับย่างปลาบูนะครับผมเชื่อว่าหลายคนพี่น้องบ่เคยกินนะครับคนรุ่นใหม่นี่บ่รู้จักปลาบูดอกมันหายากนะครับบ่คือจังปลาคอปลาดุกครับผมติดตามมาสิแซ่บบ่บ่ต้องบ่ใส่หยังหลายครับใส่แต่เกลือนะครับผม
มาจากไหนเนาะ เอาปลาครอบบ่ คือบ่ครับปลาข้อนี่
ของของอยู่ในน้ำ
นี่แหละครับบรรยากาศบ้านๆเขา อยู่ในอยู่อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
เอามีปลาเผาแล้วก็ต้องมีตำบักหุ่งเนาะครับเนาะ
คู่กันของคู่กัน
เอาหาโคกไว้นั่นเนี่ยโคก <laughs> หาโคกว่าเห็น
มีแต่เรื่องกับจอกมาละคก
นี่ครับหน้าเปียครับเพิ่นตำบักหุ่งแซ่บด้วย
แถวๆนี้รู้จักบ่ล่ะครับ เพราะว่าเคยกินแน่สุกคนแล้ว
แม่นบ่เพราะว่าผมไปถามในบ้านเนี่ยรู้จักหน้าเปียตำบักหุ่งแซ่บบ่ เขาว่าบ่พะนะ <laughs> ผมก็เลยว่าอ๋อผมก็บ่รู้จักคือกัน
ขาวแล้วตกขาวขึ้นมาสั่น
ไอ้บ่ได้มานี่ตกข้าวเราตกเทศมันเถอะตำบักหุ่งแซ่บนี่อยู่นี่ครับ
Okay.
ผมคำลำลือบ่ มื้อนี้ลูกกัน
แม่น บักพริกเน่าใส่ก็แซ่บเพื่อเอาได้นี่
มันค่อยได้อายุ
<laughs>
จะเอิ้นมะนาวก็ให้ได้อายุ
ตำอยู่กลางดินนี่แหละก็ได้รสชาติ
พวกขี้ดินเล็กน้อยแง่ดี
ครับผมนี่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ผู้สนับสนุนเฮานะครับสำหรับปลาบึกนะปลาบึกมื้อนี้เนาะ
พ่อใหญ่ประสงค์
พ่อใหญ่ประสงค์นะครับเนาะ
นี่มีแต่ปลาบู
<laughs> นี่แต่ปลาบูปลาปลาดุก พูดนะพูดนะตกอยู่พูดนะว่าท่านได้ได้อยู่พูดนะ
อันนี้ปลาบูมาแล้ว
เอาเอาออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟ เมนูง่ายๆครับอยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับอีสานบ้านเฮา
ตั้งกกอกนี่แหละ
ครับผมเดี๋ยวติดตามเมนูต่อไปครับกินยังอยู่ครับนี่
ใครไปต้มเลยเนี่ย เนี่ยเจ้าพันมี
แดกบองปลาแดกบอง
กินกินบักทั่วกับปลาแดกบองพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิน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 นี่ยังเอาเอาให้พี่น้องมึงเนี่ยนี่
ปลาแดกบอง
กินปลาแดกบองกับยัง
บักทั่วมา
ใส่บอกตัวอย่าง <laughs> โอ้เมนูพิสดารครับมื้อนี้ครับโอ้ย
อย่าลืมไปอุดหนุนเราด้วยเนี่ย ปลาแดกบองปลาลาดอำเภอพล
อำเภอพ้น ให้โฆษณาให้พี่
โฆษณาให้พร้อม
เอาลงแล้วเด้อครับ ปลาบึกเขาเอ้ยขึ้นเนี่ยแซลมอนเนาะ
โอ้ นี่แหละแซลมอนแม่น้ำโขงครับ อันนี้บืนมาจากแม่น้ำโขงเนี่ย
มาไกลอีกแล้วว่าหันแม่น้ำมูล
แม่น้ำมูลน้ำโขง
ปลาปลาบูมาจากแม่น้ำมูล
แม่น
ปลาบึกมาจากแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง มือนี้ร่วม ร่วมแม่น้ำสามสายร่วมแม่น้ำซี่อย่างหนึ่ง ไอ้นี่ก็กำลังตกอยู่
โอ้เป็นแต่แสบเนาะครับเนาะ
ของอีสานเขียวเดี๋ยวผม
เบิ้งกระทะรวด เอาเอาเปลี่ยนสีแล้วครับผม
นี่ครับนี่ก็ลวดครับ ลวดให้พอสุกนะครับเนาะเนื้อตึง ให้มันออก ครับ โอ้ พ่นหน่อยๆครับ ครับ ลองย่างเลยละแซ่บหน่อยครับแซ่บหลายครับ
ยังบ่ทันแล้วเลย
ครับผัดเนื้อปลาไปก่อนครับ
ผัดผัด ผัดเครื่องต่อ
ผัดผัดเครื่องต่อ ผัดเครื่องให้หอมครับหอมจนจามหมดเลยครับ เร่งไฟครับไม่เร่งแก๊ส ยังก็ใส่เข้าไปมันลุกแห้ง น้ำแห้งก็เติมน้ำเลยครับ น้ำมันพืชครับ มาจาก
รสตัด
บิ๊กซีบิ๊กซี
บืนมาจากบืนมาจากโลตัส
เมาแล้วก็ปลาบึกก็บ่ได้บ่ได้มาจากไอ้แม่น้ำโขงหรอก <laughs> บืนมาจากโลตัส
เครื่องเทศ
เครื่องเทศครับ มันพาเทศได้ครับเครื่องเทศ ไปไปครับเร่งไฟครับให้ฮอด ผู้ซอยน้ำเปล่า <laughs> ดูผู้ซอย <coughs> ว่าแล้วมันต้องแบบนี้
ของแท้ของแท้แก้ว
ของแท้ <coughs>
แก้วคนละช่องแล้วแก้ว
ไปเลยครับ
เอ๊ทีเด็ดไฮไลท์ไฮไลท์ ปลาแซลมอน สุกเราเป็นสีนี่นะคือปลาแซลมอนนะ โอ้มีน้ำมันหอยใส่อยู่ไงอยู่นะ
เฮ้ยไม่เป็นหอยธรรมดาเลยหอยเชอรี่ได้เนี่ย
<laughs> มันเป็นหอยหมี
เราที่จะเข้าใช้เบิดเลย
ปาดโอ้ ปวดน้ำปลาป่ะเนี่ยผม
เข้าครับมัน
เอาโยนถิ่มพร้อมครับเดี๋ยวใส่
สุดท้ายแล้ว
เข้าครับมัน ใส่อ่อนใส่เบิด
อืม
ใส่แล้วโยนถิ่มพร้อมหมดแล้วมาฐานมาฐาน
โอเค
เอาเก็บแล้วบ่ครับของ
อาหารช่างเปียทำเรียบร้อยโดยประกอบด้วยเครื่องปรุงดังกล่าวที่เห็นนะครับคิดว่าคงจะรสชาติเยี่ยม
สุดยอด
ก็เลยจะเอาเมียบ้าน
<laughs> ไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใช้ก็จะเอาเมียบ้านเพื่อใช้ในโอกาสต่อไป
อ๋อเพราะว่ามั่นใจในฝีมือเชฟแล้ว
มั่นใจในฝีมือเชฟ
ไม่ต้องไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ครับไปไปเขาครับปิดท้าย
วิธีใส่เขาใส่แบบนี้ครับ เอาเบิ่งรสชาติครับวันนี้โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ได้ผมว่านี่โอ้คือคือนะเปีย
โอ้ย แต่สมัยอยู่อิตาลีกับวันมือหนึ่งแล้ว
ไปอิตาลีจัง
ไปอิตาลีตั้งเถอะ
ฮะ ตอนติดหนีนั่นหลายล่ะไปลี่
ไปลี่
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 โอ้ยบอกให้มันถือได้ไหมเนาะไปลี่ก็ไปลี่แล้วไปอิตาลีมัน
กะทิยังไม่ใส่เหรอ
ที่ไม่ใส่ใส่สุดท้ายครับ
โอเคกะทิใส่หมดเลย
ใส่ให้เป็นพะแนงไปเลย
ไม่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 ได้ ผัดเผ็ด
ใช้ธรรมดาไว้นะครับมันต้องวนนะครับจากขวาไปซ้ายพ่อม
ใส่ไปกว่าได้เลย
บอกครับผิดทาง
มันเป็นแนวเนาะมันเป็นแนว
ตามตามเข็มนาฬิกา
เป็นเมนูที่แปลกมากนะครับสำหรับอาหารช่างเปียที่เป็นเชฟวันนี้ ถ้าทาน ด้วยปกติตามบ้านเราก็ง่ายๆใช่ไหมครับ
ผม
แต่นี่ทำไมวุ่นวายเหลือเกิน
มา
ถ้าแซ่บก็แสดงว่า
ครัวครัวเขาเรียกครัวอินดี้ครับตรงนี้วุ่นวุ่นวายวุ่นวาย
ครัวอินดี้ ตั้งแต่เริ่มนี่เป็นสามชั่วโมงแล้วยังไม่ได้กิน ไอ้ผมไอ้ผมผมรอกินเนี่ยเบาหวานขึ้นเลยเสียเหล้าขาวไปสามขวด แล้วแต่จะพิจารณานะครับว่า ครัวไอ้เอ็นดี้ไอ้เชฟเปียนี่เอาสูตรมาจากบ้านไผ่ผมรู้เลย
สูตรบ้านไผ่นี่นานนานอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โสเจ๊งเลยไง
เขาเรียกว่าพิเศษสามสิบนาทีถ้าธรรมดานี่ยี่สิบนาที อันนี้สงสัยพิเศษสุดๆครับสามชั่วโมง
พร้อมทุกอย่างพร้อม จานมา
ความในผัดมีวะ กูยันเสียปลาบึกอยู่เด้อ
เสียอะไรกินเบิร์ดเลยเหรอครับหายไปเลยเหรอครับ
เชฟว่าเชฟ ก็เอาเขา
ไอ้ ไอ้
โอ้ง่ายๆเลยครับกระทะกับบ่ลงล่างครับนี่
หมอ
ผงความนัว
ความนัว
ผู้รอดหากระทะด้วยนะครับ มีแต่คนอยากเนี่ยฝีไอ้ฝีมือนาเปียเนี่ย ที่เด็ดของเราสูตรของเราคือบ่ต้องล้างกระทะแล้วว่ะ อืมมีหอดไข่ด้วยครับพร้อมด้วยครับเห็นยังสิ
ไทยนี่ก็บ่มากไกลเลยครับเนี่ย
ไข่มาจากไสครับ
ไทยมาจากแอฟริกาครับ เพราะว่านกกระจอกเทศ ประเทศเทศดีนะเน้นเทศเป็นพระเทศนะ
คันพาเทียนี่น้อยใหญ่กว่านี้
ไม่ใช่ก็นี่อันนี้มันเป็นเน้น
โอ้ยหมุกมาจากแอฟริกาเนาะนี่เนาะ
หอมแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายสีบ่สวยนะครับแต่รสชาติเนี่ยบ่ต้องถามหา
หาย
หาย หายเข้าไปในหายเข้าไปในปาก
หาย
แต่ของแท้ห่อนเร็วท่านใจ
อันนี้คือผัดเผ็ดปลาบึก นะครับซื้อมาได้ ครึ่งปีแล้วไม่มีคน
เอามันปืนมาประมาณบ่ครับ
สนใจก็เลยจับมามันบืนมางั้นแหละ
<laughs> เอามาจากไสครับนี่บ้านใดครับ
มันคือมะอุเขา
อืมคือมะอุ
เขาเขาเลี้ยงนะเขาเลี้ยงแต่ว่า เขาไม่กิน
คือมะอุอยู่ใกล้ๆคึมฟักทอง
เขา
ฟักทอง
เขาสูบน้ำใส่นาข้าวแต่ไม่มีคนเอาไปกินเขาบอกว่าถ้ากินแล้วมันจะผิดก็เลย
ผิดกระบูน
ผิดกระบวนก็เลยถูกใจเราถ้าอย่างนั้นผมเอาหมดสองตัว
ได้ครับรีวิวนะครับผม
คนทำนะครับคือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไอ้กุ๊กใช่ไหม
ครับกุ๊กกุ๊ก
ไรออน
กุ๊กเจ้าของสวนครับ
คุกกี้
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ขาดอยู่
ขาดนะครับ
ขาดไข่เจียว
ขาดขาดขาดเด็กมาป้อนว่าผมว่านี่
อืม รับสมัครกันด้วยครับเด้อ มาแล้วรับสมัคร
เราสมัครเด็กป่ะครับ
มานะครับ
โอ้มามาป้อนที่แซ่บกว่านี้อยู่
อืม
ว่าได้ขาดผงชูรสได้ขาดเด็กมาป้อน โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่เลยครับสีสันเนาะ
มา
ไปขึ้นขึ้น
อืม เอาเรื่องขึ้นมาอ่ะ
สมเป็นเป็นเชฟมือหนึ่งว่างกอกๆอยู่เด้เป็นมือหนึ่งนี่บ่มีครูแซงเนาะยังไม่มีครูแข่ง
นี่เห็นว่าเป็นเดียว ไม่รู้เดียว
โอ้ปลาแดกบองกับนี่ครับผม
บริเวณครับเนี่ย ไม่เป็นโฆษณาเลยครับเนี่ยประชาสัมพันธ์เลยสิ
มันก็คือกันนั่นแหละ
เด้
บ้านบ้านแต่ว่าทำบ้านวางเลย
ซื้อได้ครับซื้อซื้อได้ตื่นแต่เช้าลุกแต่เด็กนะครับร้านค้าต้นคูณครับ
อืมโปรโมทร้านนี้แล้ว
อยู่หน้าวัดนั่นแหละหน้าวัดสิมพีนั่นแหละเด้อ
ครับปลาพ้นคนกันเอง
แม่นครับป๋าพ้นคนเองเพิ่นออกมาขายด้วย
เป็นบ่ได้มาเส้นเด้
<laughs> พรุ่งนี้เซ็นได้เซ็นได้อยู่พรุ่งนี้นะ เอาเพลงใดครับไอ้หนุ่มแคนไลท์แซ่บบ่เมนูมื้อนี่
ถึงแล้ว
ฝีมือหน้าเปีย
ข้าวเหนียวกับผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ดปลาบึก
แซ่บบ่
แซ่บครับ
เข้ากันปะครับ เข้ากันอยู่ในปากเดียวกันเลยเข้ากันนะทียำเลยกัน
ครับ กินเขาได้แล้วครับดีใจน้ำกินเขาได้แล้ว
Okay.
ไอ้หนุ่มเสียงเน่เด้แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บทุกอย่าง
หายเบิดเลย
แซ่บ
หายเข้าปากลงท้องไปเลย
เอาปาก
ว่า ไอ้ คนล่างเรื่องล่างมากๆเดียวเนี่ย ล่างเรื่อง
โอ้ คนละ เราบ่ยอมเด้คันเราบ่ได้ปลามื้อเนี่ยเราสิไปล้างเรือดำน้ำ อะไรที่เป็นน้ำเราพิชิตเบิด แต่ว่าป่าสานี่บ่ทันได้ <laughs> เอากินได้ก็ดีใจน้ำเด้อให้หนุ่มแขนลายเด้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะพบกันในโอกาสหน้าเนาะครับผมมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับพบกันใหม่อยู่วังกกอกครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
Okay.